กูเพลงเหี้ยนี่โคตรกินอ่ะแล้วก็ได้ยินในเหี้ยภูมิฝั่งโคตรบ่อยอ่ะ
มัน TikTok ไอ้สัตว์กูไม่ได้ฟัง
แม่งเพลงเหี้ยโคตรขินอ่ะ เออเงยเงย
ไม่ว่าบทสวดไอ้เหี้ยแม่งร้อง
มันเป็นเพลงที่แบบ มึงแค่แค่
เหี้ยแม่งดู
ลบหน่อยนะว่าแบบ
ดูถูกไอ้เหี้ย
ร้องมันตายเลยนะเว้ยเฮีย
เออเรื่องของแม่งดิ
เพลงมันตาย
เออเอามึงไม่รู้อ่ะกูยังรู้เลยกูยังรู้เลยเหี้ย
ถ้ามึงรู้ได้ไงไอ้เหี้ยแม่งบอกอยู่เพลงแม่งกิน
กูเห็นกูเห็นในเฟซเนี่ยกูฟังในเฟซเอาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มึง แฟนตัวยงอ่ะ
แบบ
เงียบก่อนเงียบก่อนนะ กูบอกให้เงียบก่อนไอ้เหี้ยอ้วน อ้า เงยเงี้ย
มึงด่าอ้วนมึงด่าใครไว้สัตว์ มึงด่าโล้นไหน
เอองงงี้งี้ไอ้เหี้ยลูกเหี้ย
กูอยู่ข้างหน้า
ดูเพื่อน เพื่อนมา
ที่ที่ที่
อ่า
อะไร
งง
คนนึงคนนึงคนนึง
เออ
โอ้ย พี่ชาย
อืม
มีคนอยู่ชั้นสองกันเลย เอ้ยไปดูหลังเอ้ยไปดูหลัง
ก็กูไปดูหลังดีกว่าไอ้เหี้ย แต่ว่า
ล็อกบันไดไว้ล็อกบันไดไว้
อย่าหวาดเสียว
มาแน่
อ้าว
เออ
Op four found a bomb. You must defend it.
ว่าข้างหน้าน่าจะเยอะแน่เลยวะไอ้เหี้ย ไปช่วยแม่
สิ่งเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยแบบเหี้ยนี่
กูจะเอ้ย
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีกับดักกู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 อยู่
โอ้ยแฮตแตก
เชี่ยแฮแตก เออเนยนี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายไอ้สัตว์โง่ชิบหาย
โอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ระเบิดเกือบโดนตีไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
เฮ้ย
ไอ้เอื้อกวาง
มันมันเว้ยเออเออ
กวาง
ฮะ
กวาง
กวาง
เอ้ยเออมีคนมาทางนี้
เชียร์แล้ว
ไอ้เหี้ยกูลืม
หลัง
เอื้อยิงไฟเอื้อยิงไฟ
วางตอนคอมไอ้สัตว์
มาแล้ว
เล่นทำเหี้ย
เรือควายกูไม่มีไฟ
เอองงงี้งี
ไม่
้
เปิดไฟไง
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยกูดูตั้งนานไอ้สัตว์กูหันหลังกูล้มเลยชุบหน่อยชุบหน่อยกูอยากเล่นต่อ
ได้เพื่อน
เลด
โอ้ยเสียว
เพื่อน I'm I'm coming bro I'm coming I'm coming man
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยถือโล่ไปดิ
เอ้ยเล่นโดนอยู่เล่นโดนอยู่เล่นโดนอยู่อยู่ทิศอีอยู่ทิศอี
เออเออเออตั้งโล่ไว้เออตั้งโล่ไว้ถือโล่
เหี้ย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 ชิบหายแล้ว
ไอ้เอ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายมีกับดักกูมีกับดักกูกูยังไงมันก็ไม่ยิงมีกับดักกูยังไงมันก็ไม่ยิง
ได้ได้ได้ไอโอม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 
มา
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย
โนเงเง
ไอ้ฝันว่าเป็นอะไรกับลูกระเบิดไว้ไอ้เหี้ย
ไอโอมพีเค ไอเหี้ยสองร้อยไอคิว
ที่หยด
เหี้ย
ที่หยด
แรกๆมึงก็ระเบิดตัวเองตายรอบสองมึง
ไอโอมเคยชัดมาร์ก
ปาใส่เพื่อนอีก
ลุงหนวด
อาโนเงเง โนเงเง
มาละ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 ไป
โอ้ยเหี้ยแม่งดูแม่งพิมพ์ดิฟาด
ไอ้เหี้ย
แหมมาเยีย ขอหน่อย